พ่อขอดูเหรียญนายที่นายสะสมมาหน่อยสิ ว่าโอ้ยขอโทษ ว่าได้เหรียญอะไรมาบ้างแล้ว มาเรามาดูกันมีเหรียญอะไรกันบ้าง นี่ไหนขอดูเหรียญ5เยนอันดับแรก เหรียญที่เราจะสะสมกันเหรียญ5เยน ขอดูหน่อย5เยน นี่
นี่เลย
เลย2เหรียญ
นี่ครับ นี่
นี่ครับโอเค เหรียญ5เยนมีทั้งหมดกี่เหรียญ มีทั้งหมดกี่เหรียญ1 2นี่เหรียญ5เยนคือ เหรียญที่มีรูปรวงข้าว
ขนาดเล็ก
เล็กแล้วก็มีรูนะ
กว่าเหรียญ50 เยน
ใช่มีรูปรวงข้าวก็จะมีรูปรวงข้าวแล้วก็จะมี ตราสัญลักษณ์แบบนี้ ตามหาเหรียญ5เยนโอ้วันนี้ ตั้งแต่มาอยู่ญี่ปุ่นตามหาเหรียญ5เยนยากเหมือนกันครับกว่าจะทอนได้เพราะส่วนใหญ่จะราคา100เยนใช่ไหม ส่วนใหญ่จะมีราคา100เยน100เยนก็คือเหรียญไหน
นี่
นี่เหรียญไหนเหรียญไหน
เฮ้ยเหรียญ10 เยนก่อนนี้
เหรียญ10เยนก่อนนะนี่ เดี๋ยวให้ดูเหรียญเรามี ที่เราสะสมมานี่ เดี๋ยวให้ดูเหรียญ10เยนนะ นี่10เยน10เยนจะเป็นเหรียญนี้ เหรียญนี้10เยนจะมีรูปปราสาท มีรูปปราสาท มีรูปปราสาทด้วยนี่10เยน เราได้มาแล้วต่อไปเหรียญอะไร10เยนต่อไปเหรียญอะไรขอดูหน่อยเหรียญอะไรครับ
เหรียญ100
100เยน100เยนจะเป็นรูป อะไรรูปดอกไม้100เยนรูปดอกไม้
ดอกไม้ แล้วก็ดูด้านหน้า ดูด้านหน้า
มาดูแล้วนะให้เขาดูสิมาดู ให้
นี่อ่ะนี่ครับ นี่
100เยนนะรูปดอกไม้มันจะมีเลขอะไรอยู่ตรงนี้ไม่รู้เพราะเห็นนายสังเกต มันมีเลขอะไรบ้างหนู มันจะมีเลขอะไรบ้าง
6 2 3
62
62 30 30 25 31 2 26 26
26 26เนี่ยใครรู้บ้างเลข25ตรงเนี้ยตรงเหรียญ100เยนมันคืออะไร เลข25พ่อก็ไม่รู้พ่อก็เพิ่งสังเกตเห็นมีเลข2ด้วยนะ เนี่ยมีเลข2ด้วยสังเกตดูมีเลข2ด้วย ตอนนี้มี ได้เหรียญ500เยนมาด้วยทั้งหมด3เหรียญ นี่500เยน3เหรียญ เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ สุดยอด500เยน3เหรียญ นะ 500 เยน3เหรียญก็ ตอนนี้ก็ตก อ่ะตอนนี้ก็ตกเหรียญเท่าไหร่นะเดี๋ยวพ่อคูณให้ดูนะ เหรียญละประมาณเดี๋ยวนี่เปิดใน Google เลย นี่ เปิดนี่ JPY
หืม
THB นี่มาดู 0.23 0.23 500 เยนเราก็เอา 500 คูณ นี่500คูณ 0.23 เท่ากับเท่าไหร่
115 เยน
115 บาทก็แปลงเป็นเงินไทย
เฮ้ยไม่ใช่ 115 บาท
115 บาท แสดงว่า
เหรียญ5เยนนี่ก็1
เหรียญ
บาท
ก็1 บาท 15 สตางค์ประมาณนั้น นี่500 เยนข้างหน้าจะเขียนไว้ว่า500 เยน ข้างหลังจะเป็นรูป
ดอกไม้
เหมือนดอกไม้หรือใบไม้นี่แหละนี่ดอกไม้ใบไม้โอเค
คล้ายๆผึ้ง
ใช่ใช่
คล้ายๆผึ้งรังผึ้งอ่ะ
ใช่
คล้ายๆรังผึ้ง มันจะคล้ายๆรังผึ้งแต่มันไม่ใช่
ทีนี้ ขอดูในกระเป๋าแอบดูในกระเป๋าหน่อยมีแบงค์อะไรบ้าง มาเที่ยวญี่ปุ่นเขาจะต้องพกแบงค์อะไรบ้าง เริ่มต้นด้วยแบงค์อะไรไปขอดูกระเป๋าตังค์แม่หน่อย
แบงค์1,000
มันเริ่มต้นด้วยที่
นะครับ
เริ่มต้นด้วยที่เท่าไหร่
ขอดูกระเป๋าแม่หน่อย
ขอดูกระเป๋าแม่หน่อยอยู่ไหน
โชว์ก่อน
โชว์ก่อนแม่เริ่มต้นด้วย แบงค์ 1,000 1,000 เยน นี่อันนี้คือต่ำสุดที่เป็นแบงค์ละ 1,000 เยน แล้วเห็นเขาบอกว่าจะมีแบงค์ 2,000 ด้วยแต่ยังหาไม่เจอเลยยังไม่เคยเห็นเลยแบงค์ 2,000 น่าจะเป็นรูปผู้หญิงนะอันนี้แบงค์นี่เป็นแบงค์ตัวใหม่นะ นี่ตัวใหม่แบงค์ 1,000 เยน แล้วก็ต่อด้วยแบงค์
5,000 เยน
5,000 เยนส่วนแบงค์ 2,000 เรายังไม่มีมีแบงค์ 5,000 เป็นรูปผู้หญิง 5,000 เยน
กลางด้วยนะต้องกลาง
รูปผู้หญิงนี่จาก 5,000 เยน
และแบงค์
ด้านหลังเป็นอย่างนี้ แล้วแบงค์นะ
และแบงค์สุดท้ายที่มีมูลค่า เยอะที่สุดในโลกแล้ว
นี่ ส่วนตรงนี้ได้มาใหม่นะจะเป็น 5,000 ผู้หญิงอีกคนหนึ่งคนละรูป นี่อันนี้ 5,000 อีกรูปหนึ่งแบงค์ใหม่เลยล่าสุดเลย นี่
และเหรียญสุดท้าย ที่แพงที่สุดในโลกมีมูลค่าเยอะ
ที่ อะไรให้ดูหน่อยจับนี่มีมูลค่าเยอะคือตุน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 แต่ เท่าไหร่
10,000 เยน
10,000 เยนโอเคนี่นะด้านหลังไปเงี้ย ด้านหลังมันเป็นรูป
เท่ากับเท่าไหร่
อะไรไม่รู้ปราสาท
หยิบเงินไทยแล้วกับเท่าไหร่อ่ะ
มีตาประทับด้วย นี่ 10,000 เยน
อยู่ให้ข้างหน้าด้วยดิ
เราไปแลกที่เซ็นทรัล ศาลายา เซ็นทรัลศาลายานะ 10,000 เยน
นี่ข้างหน้าเป็นแบบนี้
ข้างหน้าแบบนี้ครับโอเค เดี๋ยวคูณให้ดู 10,000 เยนเท่าไหร่ 10,000 เยน คูณให้ดูนะนี่ 10,000 เยน 10,000 คูณ 0.23 ราคาโดยประมาณนะ อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
2,300 บาท
ถูกต้องเท่ากับ 2,300 บาท นี่เรามาสรุปกันตอนเย็นให้ฟัง 2,300 บาทนะนี่เรามีแบงค์หมื่น <laughs> นี่มาดู แต่ตอนนี้เรา ตามหา เงิน5 เยนเราไม่ได้ไปแลกนะเราตามหาเราไปซื้อของปกติเลยนี่5 เยน5 เยนเราได้มา2 เหรียญแล้ว
แล้วเหรียญ 50 เยนก็
เราจะเก็บไว้เป็นเหรียญ แห่งความโชคดี
ขอโทษด้วยนะมัน
ครับ
ซื้อของไปแล้วอ่ะ ลืมจะเอามาให้ดูเหรียญ50 เยน
อ๋อ
ที่มันซื้อของไปแล้ว
ซื้อของไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีเก็บใหม่เพราะว่าพ่อก็เอาไปซื้อเนี่ยพ่อไปซื้อถ้วยมาวันนี้
นี่ครับ
ได้ถ้วยมาเนี่ย
เงินที่เรา
ได้ถ้วยมา ถ้วยญี่ปุ่น
แลกมานี่ครับนี่
เดี๋ยว นี่โอ้
เต็มเลยครับนี่
แลกมาไว้ทำอะไรนะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยแบงค์ดีเก็บโว้ยเก็บแบงค์ดีแบงค์ดีแบงค์5,000นะเก็บโว้ย
เดี๋ยวแกะให้ดู
แกไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวพ่อแกะให้ดู
บอกเลยนะแบงค์5,000เจอเมื่อไหร่หยิบคว้าอย่างเดียวแบงค์5,000นะครับ ขอเงินนะ ไปซื้อของพรุ่งนี้
เจ้าของพวกนี้
โอ
เดี๋ยว้จะแก
ไปแค่ 5,000นี้เดี๋ยวจ่าย
ะนี่ให้ดู
ให้เงินเดี๋ยวหนูจ่ายให้เอง
ได้ นี่ made in Japan เดี๋ยวให้ดูว่าได้อะไรมา made in Japan วันนี้
เงินในเจแปน
Japan made in Japan หรือ made in China ไม่รู้ อ่ะมาดู made in Japan ได้ถ้วย นี่ ได้ถ้วยมา made in Japan เป็นรูปปราสาทด้วยไปเที่ยวเมืองหิมะมา made in Japan โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยเดี๋ยวขอดูของฝากอีกอย่างหนึ่งก่อนมีอะไรบ้าง <laughs> ได้เหมือนถั่วเน่ามาเลยแต่อร่อยเหมือนถั่วดำอ่ะเนี่ย เขาขายอยู่ที่540 เยน ถ้าซื้อ2ถุงก็1,000 เยน
นี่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 ลืมบอกไป เหรียญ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 นี่เหรียญนี่
เหรียญอะไรครับ
นี่นี่1 เยน
โอ้นี่นี่นี่มีเพิ่มเหรียญ1 เยนนี่เหรียญ1 เยน1 เยนข้างหน้าจะเป็น1 เยนข้างหลัง เป็นรูปเหมือนต้นไม้นี่1 เยน 1 เยนถ้าบ้านเราก็เท่ากับประมาณ 0.23 23 สตางค์ โอเค โอเคแล้วก็มาสรุปให้ฟังเท่านี้โอเคง่ายมาบ๊ายบาย บาย โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่